อ ลูกค้ามาซื้อของ
เธอทำไมสวยจังน่ะ
อ้าว
โอ๊ย
ลูกค้าสวยเนาะ
ลูกค้าไม่เยอะหลายมื่อเนี่ย เก่งเก่งกับแม็กน่ะต้องเข้าไปนั่ง
เออเห็นดิ
อันนั่นไงไม่เห็นตัวจริงแล้วใช่ไหมเห็นตัวจริงแล้วใช่ไหม
เอาอะไรครับเอาอะไร
ฮะ
มีเหลือง
มีเหลืองเออมีเหลืองเอาหนึ่งถุงใช่ไหม นั่นไงก็ยังมีสองอีก มีเหลืองนะคะ อาจารย์ห้องกันเห็นเดี๋ยวนะคะเราเป็นรอบสุดท้ายนะคะต้องให้ลูกค้าก่อน มีเหลืองนะคะมีเหลืองสองนะคะ
อ่ะเดินอ่ะเดินหาอะไร
ไม่ ผักที่ซอยไว้มันหมดแล้วไง เราก็ต้องได้ซอยใหม่ไง มันก็อย่างนี้แหละแม่ค้าคนเดียวเนาะจ้างลูกน้องมันก็ไม่ทน
อืม
จ้างลูกน้องก็ไม่ทน มันบอกบอกว่ามันปวดขามาก แม่ก็เลยสู้เอาคนเดียว อะไรแก้วน้ำก็ยังไม่ได้ล้างเลย
ลูกค้าเยอะเนาะ
เยอะมากที่สุด
เยอะมากที่สุด
เยอะมากไม่ใช่ธรรมดานะคะใครไม่เชื่อก็ช่าง ลูกน้องแม่น่ะสู้ไม่ไหวเลย กลับบ้านเลยค่ะ สองถุง
เออ เออท่าไหนท่าโยน เออ ต้องแบบนี้ อืม <laughs> ต้องลีลาไง
เอฟ ซี แล้วนะ เอฟ ซี เราทั้งนั้นนะคะ เห็นบอสเก่งแล้วหล่อไหม
อืม
เห็นบอสเก่งแล้วหล่อไหม เจ้าของเพจน่ะ
<laughs> เออ
อะไรเธอยังไม่รู้จักหรือว่าเจ้าของเพจแล้วเธอดูของใครน่ะ
<laughs> ใน TikTok
TikTok ก็ของเก่งเหมือนเก่าอ่ะ
เออ เอารีบทำให้เขาเถอะ
เอาก็แค่นี้อยู่นะ
เออเหรอ
มันก็มีเวลาของมันอยู่นี่แหละ ใช่ไหมเก่ง
ลีลาแม่ค้าลีลา
ไม่ใช่เราก็ต้องแช่ผักอยู่นะ เราก็ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ไง
เออใช้เวลาว่าง
อันนี้ต้องฉีกซะก่อนนะคะต้องสั่นต้องสั่นไอ้ที่ไอ้อะไรแป้งมันออกไงมันจะเป็นมันจะเป็นอันมันจะเป็นอะไรนะ
อืม เป็นอะไร
มันจะเป็นยางไง
เดี๋ยวให้กี่ก้อนอ่ะ
อันละสองก้อน
อ๋อถุงละสองก้อนเลยใช่ไหม
ใช่ไม่เป็นไรก้อนเดี๋ยวมันก็บ่อิ่มนะ
อืม เพิ่มราคาไหม
ไม่เพิ่มเพราะก้อนเดียวมันก็เล็กๆนึง
ปกติร้านอื่นก็ใส่ก้อนเดียวปะ
กระสร้างเขา
อ๋อ ร้านแม่คือถ้ามีเหลืองสองก้อน อุ้ยควันขโมงโฉงเฉงแล้ว
กระสร้างเขา เพราะว่าร้านนี้ร้านนี้บอกแล้วอย่ามาว่า เขาว่า เขาคอมเมนต์ว่าอย่ามาว่าพะนะ <laughs> เอาก็อย่ามาว่า ไม่ให้ว่านะ
ไม่ให้ว่า
จะมาว่าฉันทำไม พ่อใจละสิเหตุแบบนี้ เนี่ยก็ อัน อันพ่อใจละสิเหตุแบบนี้ เนี่ยว่า แล้วมันสิมีหยังบอนแม่เพลงแม่ พ่อใจละสิเหตุจังซี่ อัน อหย่างวะเพลงของผู้ใดพ่อใจละสิเหตุจังซี่ อันอหย่างวะกูจำบ่ได้วะคันว่าไปยังมันผิดเนาะ
อืมโยก เออ
มันสุกหรือยังเนี่ย หมี่เหลืองนะเนี่ยไม่ใช่หมี่เขียวนะ เนี่ยมันก็ได้แล้วเนี่ยมันก็ได้ส่วนกันก็ยังเนี่ย ถ้า
เออ
ถ้าก้อนเดียวนะมันมันจะน้อยเกินไปอันนี้มันพอดีนะเนี่ย
อ่ะพอดี
พอดีกับหีฉันนะคะเนี่ย นั่นไง นั่นไงมันก็เสร็จสิ้นตระกูลไทยแล้วนะมันก็นิดเดียว
เสียงเป็นอะไร
อันนี้ก็เรียกชิ้นหมูนะคะ หนึ่ง
เออ จุ่มลงไป เออ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ เออเออ
ฉันไม่ได้เอาเยี่ยงอย่างใครหรอกฉันเป็นตัวของตัวเองค่ะ
ไปไหนอีกน่ะ
หมูอยู่ตรงนี้ค่ะถ้าเอาหมูไว้ที่นั่นมันได้มันก็จะเน่าสิคะเราต้องเอามาแค่น้ำแข็งไว้ไง
อืมแล้วทำไมไม่ลงน้ำแข็งในนี้ถ้างั้น
อันนั้นเป็นอันนั้นเป็นของผัก
อืม
อันนั้นเป็นเครื่องเป็นเนื้อเป็นอะไรอยู่ที่โน่นอันนี้เป็นผักไง
อืม
ผักความเย็นมันจะไม่เท่าแค่ เนื้อ เอาแม่ก็มีสูตรของแม่อยู่นี่แหละเนาะ ถ้าเอาไปใส่ตู้ผักเนี่ยเนื้อมันจะเน่าไง
เออ
ความเย็นมันไม่พอ อันนี้ก็เสร็จสิ้น นี่มันก็ได้นะเห็นไหมสองก้อนมันก็พอดี
อืม
เราก็เห็นเจคนมากินด้วย นี่ไง มันทำไม่ยาก ทำทำเรื่องง่ายให้เป็นวุ่นวุ่นวาย <laughs> มันก็ไม่ยากนะ สองสาม เออมันได้ครบแล้วนี่อุ๊ยมันไม่ได้ครบนะ
เออ
ลูกหนึ่งไปใส่ ลูกหนึ่งมันไปไหนเนี่ย มันยังไม่ฟูขึ้นเหรอ อุ้ยอันนี้มันอยู่นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันห้าก้อนอ่ะ เนี่ย เธอเอาแยกน้ำหรือใส่น้ำไป
แยกน้ำค่ะ
แยกน้ำก็ได้แล้วนะคะเพราะว่า มีเหลืองนะต้องน้ำใสค่ะ
อืมไม่ใช่น้ำตกใช่ไหม
ไม่น้ำตกไม่ได้ดอก เอาอย่างก็อยู่หนีเนาะ เฮ้เฮ้ผู้บ้าบ้านเนาะ ปากเพื่อนเอินบอกจะไปก้อท่อมอ ที่ทุ่งนี้นะเคยหวานดินแดนอีสานไล่ป่านสวนปอ
เออ
เพลงเยอะแยะค่ะแต่ว่าลองไม่จบ โอ้ยลูกน้องก็ไม่มีวันนี้เขาไม่มา เขาว่าเขาเหนื่อยมากเลย เก็บอะไรก็ไม่ทัน มันไส้อีกสละ
สะดีดสะดิ้งดัดจริต
ดัดจริตสะดีดสะดิ้ง ฉันก็ไม่ใช่นางงามอ่ะ คุณก็ไปดูนางงาม
เออไปดูนางงามเนาะ
ไปดูนางงามแล้วก็
สวยๆงามๆเนาะ
ถ้าใครขายของว่าเก่ง เปิดร้านแข่งกันไหม
เออ
ฉันท้าเลยนะคะ ฉันท้าเลยนะคะ แล้วคุณจะตึบงึบไม่ต้อนรับแขกหรือไม่คุยกับแขกเนี่ยเปิดร้านแข่งฉันไหมจ๊ะ
เอ อ
มาเปิดแข่งกันเลยนะแก ฉันท้าเลยค่ะ ฉันท้าฉันฉันขอท้าเลยนะแม็กเนาะท้าเลยค่ะ
ไม่บ่ใส่ใจ
เอาแม่ก็เฮ็ดอยู่แล้วแหละแม่ ใส่ใจอยู่นะคะ
คนหิวไปหิว
โอ้ยหิวเนาะ
นี่แต่ความเบา
ปากเดามือเฮ็ดอยู่ได้จ้า อุ้ย
ไม่ยังอีก
โอ้ไม่ใช่ซุกี้เนาะเออใช่ใช่ใช่
นี่ก๋วยเตี๋ยวอันนี้สุกี้
อันนี้เราจะกินซุกี้ไงต้องกินซุกี้ทั้งนั้น
ใช่ เขาถอดหมูเขาโต๊ะเขียวแล้วนั่น
อันนั้น ทอนไหมหนู
เอา
ทอนไหม
เท่าไหร่คะ
อ่า บอกมาฉันจะทอนตามเธอ ลูกค้าประจำเรา เอฟ ซี เราด้วย
ถุงละสิบบาท
เข้ามาทุกวันโอ้ยอยาบาถอ
เออ ทอนแปดสิบ เอออ่ะเออเออกว่าจะทอน
หนูต้องล้ำใจมาเนี่ย
เอาสิเอาสิ
โอ้ยหมูท้อเขียวแล้ว
เขาโต๊ะเขียวกันแล้วน่ะ
แป๊บนึง
เออ
นี่มาลีลา
ลีลาจริงๆ
มึงมาล้ำให้เพิ่นดูเนี่ย อ๋อเดี๋ยว
วางโทรศัพท์ก่อนเธอจะได้ขับรถคือเก่า
เออ
เอาแล้วมาหนึ่งสองสาม
โอ้ยหนูหนูล้ำพวก เบิ้งเป็นอย่างเดียวหนูล้ำเป็น
อะไร
เออ นี่ลูกค้า
ชนะเลิศจ้า ลูก
เดี๋ยวไปกดใจนะคะ
นั่นน่ะ
เออ ขอบคุณครับ
เขามาประจำเขาเป็นเขาเป็นลูกค้าประจำแล้วเขาก็เป็น เอฟ ซี เราด้วย
อืม
หยอกล้อกันได้นะคะ
อืม